สวัสดีครับ อาโอ MOTORFORWARD CHANNEL ก็มาอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามีที่มาที่ Toyota Yaris นะครับ จังหวะเหมาะเขาเปิดตัวรถรุ่นใหม่กันมาเมื่อสักวันก่อนนะครับ ก็เป็น Yaris ATIV เรียกว่าใหม่เตาเลยนะครับ ใหม่ๆสดๆเลย รูปลักษณ์ทั้งภายนอกภายในสำหรับรุ่นเนี้ยน่าจะเป็นรุ่นท็อปของเขาได้แล้วครับ เป็นรุ่น premium luxury นะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ย กระจังหน้าเนี่ยถอดแบบจากรุ่นพี่รุ่นใหญ่เลยคัมรี่นะครับ เส้นสายต่างที่เขาวางไว้นะครับใบหน้าโฉบเฉี่ยวนะครับ ช่องดักลมหน้านะครับ ผมว่าเขาออกแบบมาได้ล้ำมากนะครับ ล้ำมากนะครับราคาเนี่ยครับเขาแจ้งไว้อยู่ที่ 689,000 บาทนะครับ เราจะได้มาตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ 1,200 ซีซี นะครับ4สูบครับ 94 แรงม้านะครับ สบายๆครับ รับรองขับนอกเมืองในเมืองพาเราได้ทำงานได้เที่ยวได้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับตรงนี้ล้อมาขนาด 16 นิ้วนะครับล้อมาขนาด10ล้อเนี่ยล้อขนาด 16 นิ้วนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับและที่สำคัญเขาจะมีโลโก้เห็นว่าเป็นรุ่นฉลอง 60 ปีนะครับ สีที่เราเห็นเนี่ยออกเป็นสีออกแนวสีขาวมุกได้สำคัญคือ ภายในนะครับ เบาะนั่งเนี่ยโอ้ luxury มากนะครับ สีแดงตัดกับตัวนี้ สีดำเป็นดำแบบดำ piano black นะครับ เป็นการตัดเย็บของเบาะนะครับ ภายใน จอกลางๆเนี่ยขนาดน่าจะเป็น 8 นิ้วนะครับ ระบบแอร์ช่องแอร์ต่างพวงมาลัย 3 ก้าน นะครับ เป็น multi นะครับ รูปแบบการใช้งานมาให้เพียบพร้อมเลยนะครับคันนี้ โอ้ถือว่าหรูหราเต็มที่เต็มทางนะครับ ด้านในเนี่ยนะครับ เมื่อเราเข้าไปดูเนี่ยผมลองเข้าไปดูนะครับ เข้าไปนั่งดูนะครับ โอ้โห ผม170นะครับ ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ตรงนี้ถือว่า เข่าไม่ติด จะมีตินิดนึงก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญมากคือตรงหัวหมอนหนุนศีรษะเนี่ยเขาอาจจะทำสูงไปนิดสำหรับผมเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเตี้ยนิดเพราะว่าตอนนี้สายการมองผมด้านหลังอาจจะดูแบบมองอาจจะไม่หนักแต่อันนี้ไม่ใช่ข้อเสียนะครับนิดๆหน่อยๆเขาโอ้ที่สำคัญ สำหรับผู้นิยมทานเครื่องดื่มนี่ช่องผมว่าแก้วเยตินี่วางสบายๆเลยนะครับ อันนี้เยี่ยมเลยนะครับ มาดูกันนะครับ รอบๆคันด้านท้าย ไฟท้ายแนวใหม่เลยนะครับ YARIS ATIV นี่ที่เปิดฝาท้ายเขาแตะแบบไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่กลไกปกตินะ เห็นไหมครับ ลึก ผมว่าสัมภาระเนี่ยกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยใส่ได้เพียบนะครับ ข้างหลังก็ทำแบบสปอร์ตเลย diffuser มา เอาใจวัยรุ่นเลยนะครับ ตรงนี้ เลี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วนะครับตรงนี้โอ้โหขาเข้ามาแบบนี้เรียกว่า กระเป๋าตังค์ในมือนี่สั่นดิ๊กๆๆนะครับสำหรับท่านที่คิดว่าจะหารถในแนวไซส์นี้ก็ผมว่า ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับถ้ามีโอกาสนะครับข้างหน้าเนี่ย ได้มาทดลองขับผมจะมาอธิบายอาจจะมารีวิวให้ท่านดูอีกครั้งว่า รถรุ่นนี้มันขับแล้วมันเป็นน่าสนใจยังไงบ้างนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ